ราคาของชิบะถึงจุดวิกฤตจริงหรือเปล่า และวิกฤตนี้ Peter Brandt ได้กล่าวไว้นะครับว่ามันคือจุดพลิกผันของราคาเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของชิบะด้วยกัน มันก็มีอยู่สองข่าวนะครับ เราก็เห็นแล้วว่าตอนนี้ SHIBA INU เนี่ยเป็นจุดที่กลับมาที่เดิมที่เดียวที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง แต่ปัญหาคือว่า SHIBA INU เนี่ยในช่วงที่ผ่านมามันทำจุดสูงสุดในช่วง สองถึงสาม เดือนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันทีละข่าวนะครับ ว่าจุดสูงสุดนี้มาถึงจุดเท่าเดิมแล้วที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มันจะกลับไปอย่างทฤษฎีของ Peter Brandt หรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่ารายละเอียดของชิบะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจและน่าติดตาม โอเคครับ เรามารับชมข่าวแรกกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นการรายงานจาก Lunar Crush นะครับ Portal เป็นข่าวกรองทางโซเชียลของคริปโตนะครับ ที่เกี่ยวกับชิบะ เขาบอกว่าชิบะเนี่ยได้สร้างสถิตินะ มีการกล่าวถึงเกี่ยวกับโครงการหรือโทเค็นนะครับ ในโซเชียลถึงประมาณ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะ เราเห็นจำนวนการอ้างอิงชิบะนะครับ ในโซเชียลประมาณ เก้าสิบ วัน มีจำนวนประมาณ สามจุดห้าหนึ่ง ล้านนะครับ เจาะ แล้วก็มีการเจาะลึกจากข้อมูล Lunar Crush นั้นนะครับ ว่ากิจกรรมโซเชียลมีเดียนะครับ ที่เกี่ยวกับชิบะ จะได้เห็นการกล่าวถึงเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ผู้ที่มีส่วนร่วมดันยังน้อยอยู่ แต่ปัญหาคือว่าพอเวลาประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ชิบะพุ่งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากลับฟื้นคืนชีพนะครับ ในด้านของโซเชียลมีเดียก็มีคนเข้ามาร่วมมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นข้อมูลนี้มาจาก YouToday นะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของของราคาอย่างเดียวเนาะ แต่มันเป็นเรื่องของอ่าชิบะ Eternity นะครับ ในชุมชนของของในเอเชียนะครับ ที่ประเทศเวียดนามกับอินโดนีเซียนะครับ ก็มีการพูดถึงเรื่องของชิบะ Eternity ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นกระแสที่มีคนเข้ามาตอบโต้อย่างเป็นจำนวนมากนะครับ ทางด้านลบและด้านบวกที่ผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ว่าเออก็มีคนออกมาให้ความเห็นนะครับ ว่าเป็นแค่การกาวเหรียญเนาะนะครับ เราก็เหรียญไม่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเลยนะ เหมือนเหมือนกับเป็นแค่การกาวใช่ไหมในช่วงนั้นนะครับ รวมถึงมีอ่าชิปเบิร์นพอร์ทัลด้วยนะครับ ที่มีการเผาเหรียญนะครับ ก็มีคนพูดเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าไอ โซเชียลมีเดียที่จะมีคนออกมาให้ feedback เยอะๆจริงๆ น่าจะเป็น Shiba Infinity มากกว่านะครับ ที่คนเขาออกมาออกความเห็นกันเยอะนะ ว่าชิบะเนี่ยมันจะไปได้หรอนะครับ เพียงพูดแค่วันเดียวนะครับ ชิบะก็ ปาขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ปรับลงมา หนึ่งพันสองร้อย อีกที ฉะนั้นเราเห็นแล้วนะ SHIBA INU นะครับ มันกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมาดูข่าวที่สองกันจาก Peter Brandt นะครับ เขาก็ได้พูดถึง SHIBA INU ใน กระแสค่อนข้างเป็นกระแสบวก มาดูข่าวของ Peter Brandt ด้วยกันนะครับ Peter Brandt ก็เป็นนักวิเคราะห์พวกกราฟอะนะครับของชิบะนะครับ เขาก็ได้แสดงให้ความเห็นนะว่าเหรียญชิบะนะครับจะเกิดการกลับตัวอย่างแน่นอนนะครับ เขาก็ให้รูปแบบของ หัวและไหล่นะครับ ก็เห็นการผกผันนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก YouToday นะครับว่า SHIBA INU เนี่ยเขาจะมีการกลับตัวอย่างแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ Bitcoin กับ Ethereum นะครับ รวมถึง Dogecoin ก็จะลดลงก็ตามนะครับ แต่ลักษณะกราฟเนี่ยชิบะมีโอกาสในการกลับตัวนะครับ ฉะนั้นชิบะนะก็ไปอยู่อันดับที่ สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยของ Coin Market Cap นะครับ แล้วก็แบรนด์ก็ให้สัญญาณนะครับว่าชิบะเนี่ยจะถึงการกลับตัวอย่างแน่นอน ฉะนั้นข้อมูลตรง อ่า Bitstamp เนี่ยกระดานแลกเปลี่ยนเขาน่าสนใจมากนะครับ ในช่วง ชิบะมีการปรับขึ้นลงตลอดนะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ที่ศูนย์สี่ตัวใช่ไหม แล้วก็มีการเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เหรียญมีมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าประทับใจต่อชุมชนเนาะนะครับ ถึงแม้ว่า Bitcoin Ethereum และ Dogecoin จะมีโมเมนตัมที่เป็นลบก็ตามนะครับ แต่เขาก็บอกว่า ถ้า SHIBA INU นะมีแรงซื้อนะครับ แล้วก็รับ trend line ได้เนี่ย กรณีรูปแบบเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่วาฬจะเข้ามาซื้อเพิ่มนะครับ หากเหรียญมีม ตัวนี้นะครับ มันต่ำกว่าเส้นนะครับ หรือต่ำกว่าเส้นมาตรฐานที่เขาวัดลงไปนะครับ เขาก็บอกบอกว่าตรงนี้มันอาจจะมีโอกาสกลับมาซื้อได้เหมือนกัน ฉะนั้นเขาใช้เส้นพวก trend line โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ head head hand shoulder นะครับ แล้วก็ bottom นะนะครับ แต่เขาก็ให้เห็นแล้วว่า เอ้ย ไอถึงแม้ว่าชิบะตอนนี้นะครับ ราคามันจะลากลงก็ตามนะครับ เราก็ดูเหมือนว่า มันจะมีการร่วงลงนะครับ แต่เขาก็ยังมั่นใจว่าชิบะจะถึงการกลับตัวการวกกลับอย่างแน่นอนนะครับ เอาแหละเราโดยทั่วไปตอนนี้นะชิบะเราก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าแนวโน้มมันจะไปต่อได้หรือไงนะครับ แล้วก็มีคนก็พยายามกาวไว้นะครับ ว่าชิบะปลายปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณศูนย์สักสองหรือสามตัวนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ถ้าหากมันมีการ ขึ้นราคาของมันดีๆนะครับ เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าชิบะจะเป็นไงต่ออ่ะข้อมูลนะครับ เราก็มีประมาณนี้แหละ เราก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ User ด้วยกันประมาณ ห้า โทเค็นเท่ากับว่าอ่า User ละประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coin New Moon เท่านั้น สอง คือต้องทำ เค วาย ซี Level หนึ่ง สาม ต้องเทรด หนึ่ง ครั้งใน เอ็กซ์ ที Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ สี่ นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ เอ็กซ์ ที เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ที AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin New Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน